สวัสดีค่ะ เรามาดูพลังงานรวมของชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุม ในช่วงของเดือนกรกฎาคม ปี หกแปด นะคะ จุดเด่นของชาวธาตุลมคือจะเป็นคนตรง ใช้เหตุผล ความคิดมากกว่าอารมณ์ แต่บางครั้งก็อาจจะแบบใช้เหตุผลค่อนข้างมากไปสักหน่อย เลยอาจจะแบบมีความดื้อๆเล็กๆนะคะ นอกจากนั้นก็คือมีความเข้ากับคนง่าย มีวาทศิลป์ในการที่จะโน้มน้าวคนอื่นได้ดีเนาะ โอเค เรามาดูพลังงานกันเลยค่ะ พลังงานของชาวราศี ชาวธาตุลม มิถุน ตุล กุมนะคะ พลังงานของคุณตอนนี้คือ คุณเป็นพลังงานที่คุณรู้จัก รู้ รู้ รู้จัก ตัวเองละ รู้ว่าตัวเองเก่งอะไร รู้ว่าตัวเอง มีข้อดี มีจุดเด่น มีจุดด้อยที่สามารถพัฒนาแล้ว มันสามารถ สร้างความเป็นไปได้ได้อีกมากมาย มีโปรเจกต์อะไรมากมายที่คุณอยากจะทำ อืม แล้วก็ พลังงานที่มาประกบนะคะ คือหนึ่งถ้วย ตรงนี้ มันมากไปกว่านั้นอีก คือมันมีพลังงานของการที่คุณมี experience ในความรู้สึกว่าคุณรักตัวเองอะ ได้เกิดขึ้นกับคุณ และสิ่งเนี้ยมันทำให้คุณได้เริ่มต้น ใหม่ เป็น The Fool คือเริ่ม เริ่มต้นใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ มากขึ้นจากกว่าเดิมที่ ที่คุณ คุณเคยรู้สึกอาจจะแบบ รู้สึกไม่มั่นใจอะ อืม ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ อาจจะมีใครที่เดินออกไปจากชีวิตคุณ หรือแม้แต่ตัวคุณเองก็อาจจะออกไปจากชีวิตคนอื่น แปดถ้วย คือการบอกว่า มันคือการเดินไปเพื่อ เพื่อที่คุณจะ ถ้าเป็นกรณีตัวคุณเนาะ หรือคนอื่นก็ตาม มันเป็นการเดินไปเพื่อหา passion ใหม่ๆในชีวิตอะ อืม ซึ่งตรงเนี้ย มันก็อาจจะติดอยู่ในใจของคุณแล้วมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจก็ได้นะ แต่ว่าพลังงานของคุณตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันเนี้ย มันคือพลังงานของคนที่มั่นใจ แล้วก็มีความ เริ่มรู้จักรักตัวเองอย่างลึกซึ้ง แล้วคุณคือคนที่รู้ดีที่สุดว่ามันเป็นความรู้สึกที่แบบ สวยงามและมีความสุขยังไง ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความท้าทายกันเลยเนาะ ความท้าทายเหมือนกับคุณมีความรู้สึกว่า คุณแตกต่างจากสังคมอะ แตกต่างจากคนกลุ่มที่คุณอยู่ด้วย เหมือนคุณไม่รู้สึกว่าคุณเป็นส่วนหนึ่ง ในกลุ่มคน ที่คุณเคยอยู่ คุณอาจจะมีความคิดที่แตกต่าง ความรู้สึกที่แตกต่างไป อืม ทีนี้ไพ่ได้ ให้คำแนะนำว่าอะไร ให้คำแนะนำว่าให้คุณเป็นเหมือนควีนถ้วยอะค่ะ ควีนถ้วยอะเขาจะมีลักษณะคือเป็นคนที่มีความรู้สึกที่แบบอ่อนไหวมาก อ่อนไหวกับอารมณ์มาก ในขณะเดียวกันเนี่ย บางทีอะเขาจะแคร์ความรู้สึกของคนอื่นมาก มากมากมากไปหมดเลย โดยที่เขาลืมที่จะ แคร์ความรู้สึกตัวเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้มาบอกว่าให้คุณน่ะใส่ใจความรู้สึกของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก ในส่วนของสังคมภายนอก ถ้าเกิดสมมุติเขายังคงเป็นเพื่อนที่ดีกับเรา เขาจะเข้าใจ และเมื่อวันหนึ่งที่เราพร้อมออกไปอยู่ในสังคม เขาก็จะเข้ามาทักทายเรา เขาก็จะยังอยู่ แต่ถ้าเพื่อนที่เป็นสังคมที่ดราม่าไม่น่าอยู่อย่างเงี้ย เขาก็จะจากไป เพราะว่าพลังงานของเขาอะไม่เท่ากับเรา คือเราได้เข้าถึงตัวเองแล้วไง เพราะฉะนั้นคือตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่สำคัญกับชีวิตเราที่สุดก็คือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นคือมันเป็นเรื่องแรกที่เราควรจะต้องตัดสินใจเนาะ อืม เพราะฉะนั้นไพ่ ไพ่เลยให้คำ คำตัดสินใจว่าคุณควรจะดูแลความรู้สึกของตัวเอง แคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากกว่าคนอื่น ค่ะ อืม ทีนี้ในบรรยากาศทั่วไปของสำรับอะเนาะ เขาบอกว่าการที่คุณอะรักตัวเองอะค่ะ มันคือการที่คุณกล้า คือคุณมีความกล้าหาญอะ เหมือน The Fool อะค่ะ คุณมีความกล้าหาญที่จะประกาศ ที่จะออกเดิน ที่จะเริ่มต้นใช้ชีวิตของคุณอะ โดยที่คุณสามารถใช้ชีวิตแบบ automatic แบบด้วยตัวเองเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องรอคำ confirm จากใคร ว่า อ่ะ ใช้ชีวิตอย่างนี้ถูกแล้วนะ ใช้ชีวิตอย่างนี้ไม่ถูก ไม่ใช่ คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเอง คือการที่คุณรู้จักตัวเองแล้วเนี่ย มันจะ automatic เลยค่ะ ที่คุณจะแบบกล้าหาญที่จะใช้ชีวิต กล้าหาญที่จะเดินไป โดยที่ไม่ ไม่รู้สึกกังวลกับคำครหาหรือการ conflict กับคนอื่น เพราะว่าชีวิตมันคือชีวิตของคุณ ไม่ใช่ชีวิตของคนอื่น อืม อ่า มาถึงใกล้จะสุดท้ายแล้ว ในความรู้สึกลึกๆของคุณเองอะค่ะ คุณอาจจะนึกถึงความสุขในแบบที่มันเป็นความสุขสมบูรณ์อบอุ่นในชีวิต หรืออาจจะนึกถึงใครบางคนก็ได้ คนรัก คุณจะได้เจอความสุขแบบนั้นในตัวคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องรอจากคนอื่นอีกต่อไป ค่ะ บทสรุปนะคะ สำหรับเดือนกรกฎาคมของชาวราศี ช ชาวธาตุลม อืม สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้สึกรักตัวเองอย่างแท้จริง อย่างไร้เงื่อนไข มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยากเนาะ สำหรับในยุคสมัยของเราที่บางทีให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นหรือคนอื่นก่อน แต่ถึงมันจะยาก ถึงมันจะท้าทาย แต่มันจะเป็นสิ่งที่คุณทำได้ แน่นอน แล้วถ้าวันไหนที่คุณทำได้แล้วเนี่ย คุณเริ่มฝึก ฝึกไปเรื่อยๆ ฝึกที่จะรักตัวเองไปเรื่อยๆอะค่ะ มันอาจจะล้มลุกคลุกคลานบ้าง เมื่อวันหนึ่งที่คุณทำได้แล้ว คุณจะสามารถรักษาความรักนี้ได้ ให้มันอยู่กับคุณตลอดไปนะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมเนาะ ขออนุญาตเก็บไพ่ เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะมาที่คำถามสุดท้ายนะคะ คำถามสุดท้าย ในเดือนกรกฎาคมนี้ ชาวธาตุน้ำ เอ้ย ชาวธาตุลมสิ ชาวธาตุลม จะมีเรื่องโฟกัสไปในเรื่องใดบ้าง แล้วไพ่ต้องการจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ โอเค อ่ะ Hangman ถูกแล้ว อืม โอ้ ได้ Major ทั้งสองใบเลยค่ะ Hangman High Priestess Princess of Swords อืม Queen Swords โอ้ ได้ Swords ทั้งคู่ อืม สิ่งที่คุณจะโฟกัสเป็นพิเศษคือ การที่คุณอยู่กับลางสังหรณ์ของตัวคุณเองอะ การที่คุณใส่ใจตัวคุณเองนี่แหละ มันจะทำให้คุณเชื่อใน intuitive เขาเรียก เขาเรียกว่า intuitive เนาะ ของตัวคุณเอง ความรู้สึกนึกคิด ลางสังหรณ์ เซนส์ของตัวคุณนะคะ แล้ว เขาให้คุณน่ะ เหมือนเด็ดเดี่ยวอะค่ะ เด็ดเดี่ยวกับตัวเอง เป็น Queen Swords เด็ดเดี่ยวชัดเจนกับตัวเองเลยว่า ไม่ ถ้าอันนี้มันไม่ใช่สำหรับฉัน คือไม่ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะต้องเจอกับความยากลำบากขนาดไหน แต่ว่ามันไม่ยากสำหรับคุณแน่นอน อืม บางทีมันอาจจะมีเรื่องอะไรที่มาท้าทายความคิดเราเนาะ เรามาท้าทายประสบการณ์ บางทีประสบการณ์เราอาจจะน้อย เราอาจจะต้องคิดใคร่ครวญก่อน ด้วยการใช้สติปัญญาของเราว่า เอ๊ะ เหตุการณ์แบบนี้ มัน ถ้าเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราทำยังไงนะ แล้วถ้าวันเนี้ยเราคนที่เปลี่ยนเป็นคนที่รักตัวเองแล้วเนี่ย เราทำยังไงนะ นะคะ อ่า วันนี้ก็น่าจะครบ และจบสำหรับราศีธาตุลม ราศีมิถุน ตุล กุม แล้วค่อยกลับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ